สำหรับอากาศปีนี้ต้องบอกว่าอากาศรุนแรงมากนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ทั้งฝนทั้งหนาว ก็มีคำถามเริ่มมาแล้วครับว่า คือทุเรียนเล็กนะโดยเฉพาะทุเรียนเล็กนะครับ ตอนนี้มีเริ่มน็อกกันแล้วนะครับ ก็เลยมีคำถามเข้ามา คือมันตายอะ พออากาศเย็นๆปลูกใหม่แล้วต้นไม่แข็งแรงเนี่ยเขาจะทิ้งใบเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆขาดน้ำก็คือใบร่วงทั้งต้นเลยเนี่ยเขาเรียกว่าทุเรียนมันน็อกนะครับ ก็คือมันปรับสภาพไม่ได้มันก็ทิ้งใบ ก็เลยมีนะฮะมีพี่ท่านหนึ่งก็ถามมาว่าเราจะดูแลยังไง ก็ ไปได้ยินบางคนก็บอกว่าหน้าหนาวอย่าไปให้ปุ๋ยมัน <laughs> ให้ต้นมันแข็งแรงอะไรเงี้ยคือมันเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าต้นไม้เหมือนคนนะครับเขากินปุ๋ยกินธาตุอาหารอ่ะกินทุกวันนี่แหละครับ แต่ว่าฟ้าครึ้มอย่างนี้ก็กินได้น้อยหน่อย สังเคราะห์แสงได้น้อยหน่อย ดังนั้นการให้ปุ๋ยทางใบนะครับสำหรับการเข้าหน้าหนาวเนี่ยตั้มเน้นเลยว่าการให้ปุ๋ยทางใบสำคัญมาก มันจะทำให้ต้นเขารอดนะครับ ตอนนี้เริ่มหนาวก่อนที่จะไปหนาวจริงเดือนพฤศจิกาธันวานะฮะปีนี้หนาวยาวนะ ต้องทำให้ต้นเขาแข็งแรงที่สุดนะครับ โดยการสะสมอาหารทางใบ คือทางดินก็ใช้ควบคู่เหมือนกันครับ แต่ว่า ฝนตกเนี่ยบางทีมันใส่ไม่ได้เนาะเราพ่นได้ก็ช่วยพ่นเข้าไป ตัวที่ปุ๋ยที่ตั้มใช้อยู่เนี่ยเนาะก็มีพี่ถามว่าใช้ปุ๋ยตัวไหน ซึ่งตั้มเนี่ยใช้ปุ๋ยคีเล็ตอยู่นะฮะปุ๋ยคีเล็ตเนี่ยข้อดีก็พูดไปหลายรอบแล้ว มันดูดซึมไวมันลดการตกตะกอนนะฮะพืชมันนำไปใช้ได้เลยเนาะก็จะมีสูตรหลักๆใบอ่อนแบบนี้ตั้มใช้ 20 ซีซีนะครับ แล้วก็เพสลาเนี่ยจะเน้นให้มัน รอบใบเร็วขึ้นก็ใส่ 13 13 นะครับ หรือจะใช้ตัวเดียวยาวก็ได้แล้วแต่ที่สำคัญมันต้องบวกคือธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัวสาหร่ายนะครับสารผลิตภัณฑ์จำพวกสาหร่ายเนี่ยคือปกติเขาจะใช้ช่วง ทุเรียนจะติดลูกอย่างเงี้ยนะมันจะช่วยได้เยอะ แต่ว่าสำหรับทุเรียนเล็กก็ใช้ได้นะครับ มันจะมี ธาตุอาหารที่ทำให้ ต้นทุเรียนเราเนี่ยมันทนต่อเขาเรียกอะไรสภาพอากาศมันแปรปรวนสภาพอากาศรุนแรงนะครับนะก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสังกะสีนะครับ ที่มันมีอยู่ในตัวธาตุรองธาตุเสริมที่มันรวมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ใช้ พวกธาตุอาหารพวกนี้นะครับพ่นให้ทางใบทุก 7-10 วันนะครับ ก็รวมไปเลยกับ ยากำจัดเชื้อราป้องกันเชื้อรานะครับ ใช้ไปเลยนะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับหน้าหนาวทำต้นให้เขาแข็งแรงให้ปุ๋ยทางใบให้ธาตุอาหารให้เพียงพอ ดีกว่ามารอถามว่าขาดอะไรนะครับ ถ้าต้นมีปัญหาแล้วมันแก้ยากครับ ก็ฝากไว้นะครับ